บอลโลกที่บราซิลเป็นเจ้าภาพครับจริงๆเนี่ยผมเชียร์ทรีไลออนครับอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังสักทีครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีหวังกว่าทุกครั้งครับเพราะว่ารอยฮอดจ์สันเนี่ยเรียกเด็กลิเวอร์พูลติดไปเยอะมากครับแล้วเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าเชื่อครับผมเนี่ยเด็กผีแต่เด็กลิเวอร์พูลเนี่ยปีนี้มันเก่งเป็นพิเศษครับแบบพวกจอร์แดนเฮนเดอร์สันพวกสเตอร์ลิงสเตอร์ลิดเจอหลาดครับแต่ละคนเนี่ยก็ดูเข้าขาครับปีนี้เนี่ยไม่แน่ครับอังกฤษดาวรุ่งเยอะครับคือจริงๆเนี่ยผมหลอกตัวเองมาตลอดครับผมก็จะคิดว่าอังกฤษเนี่ยเข้ารอบลึกๆมาทุกครั้งครับปีนี้เอ้า รอบรองเว้ย รอบรองแต่รอบแรกเนี่ยไม่รู้ผ่านไหมเพราะว่ามีอุรุกวัยกับอิตาลีครับแต่ว่าอุรุกวัยตอนนี้ผมใจชื้นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าหลุยส์ซัวเรสเจ็บครับ <laughs> ส่วนอิตาลีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอิตาลีเนี่ยยุคนี้มันจะเก่งเหมือนยุคก่อนไหมครับแต่ว่ากองหน้าของอิตาลีก็เก่งเพราะมีบาโลเตลลี่กับไออิโมบูเล่ที่เป็นดาวซัลโวของกาโชนะครับแต่ว่าผมว่ายังไงอังกฤษเนี่ยผ่านรอบแรกแน่ๆครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจอดรอบไหนอย่างนี้ดีกว่าอังกฤษเนี่ยอย่าให้ดวลลูกโทษ ถ้า90 นาทีเนี่ยผมไม่กลัวหรอกถ้าลูกโทษเมื่อไหร่อะตกรอบเมื่อนั้นแหละอังกฤษอะ
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูบอลเท่าไหร่นะครับออกตัวก่อน แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ก็ติดตามพรีเมียร์ลีกมากขึ้น ก็เลยจะคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษมากกว่าทีมอื่นนะครับผมก็เชียร์อังกฤษแล้วกันถ้าอย่างนั้นเพราะว่าก็ดูเป็นทีมที่คนไทยน่าจะเชียร์มากที่สุดแล้วล่ะ ก็ไปกับเขาด้วยครับผมเฮไหนเฮกัน
ก็ทีมบอลโลกนะฮะที่เชียร์อยู่ ก็มองไว้หลายหลายประเทศนะ แต่ว่าก็ยังไม่พ้นกระแสบราซิล นะครับ ก็นักเตะเทพๆหลายคน ก็อยากให้เข้าครับ
สองทีมครับ สเปนกับญี่ปุ่นครับผมอิเนสตาครับผมชอบอิเนสตาเป็นพิเศษ สเปนคงจะมีโอกาสจะเข้าไปลึกๆนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามลุ้นเอาใจช่วยนะในฐานะเป็นคนเอเชียด้วยกันเป็นตัวแทนของทวีปเรานะครับแล้วก็ชื่นชมในสปิริตของเขาการสร้างทีมของเขาทัศนคติแล้วก็วิธีเล่นของเขาด้วย
ผมคิดว่าคนไทยอยากเห็น อังกฤษเตะกับ ถ้าเป็นสาวๆส่วนใหญ่จะชอบพวกอิตาลีนะถ้าเผื่อเห็นเขาเตะกันก็คงน่าสนุกดีแต่ผมว่า ยากครับ
โอ้ผมยังไม่ได้ศึกษา ว่าจะไขว้กันยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าอยากเจอเลยนะครับ สเปนเจอบราซิล ยังไม่เคยเห็นครับ
ด้วยกันเลยครับผมยังไงผมก็ต้องหลอกตัวเองอีกแล้วอังกฤษอยู่แล้วครับผมขอใส่กับเยอรมันแล้วกันครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยจำได้ตอนที่อังกฤษเจอกับเยอรมันครับครั้งนั้นเนี่ยแพ้เละเลย สาเหตุก็คือตอนนั้น อังกฤษตามอยู่ 2-1 ครับแล้วจำได้ว่ายิงเข้ามาแล้วบอลเลยเส้นประตูไปแล้วครับแต่ว่ากรรมการเนี่ยไม่ให้เป็นประตูครับหลังจากนั้นมาก็โดนโทมัสมุลเลอร์ครับยิงเละเลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ถ้าเกิดแก้มือได้ครับขออังกฤษใส่กับเยอรมันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ
อยากแบบหยุดโลกเนี่ยสมัยโบราณนะฮะก็แบบบราซิลกับอิตาลี อยากเห็นใช่